ทั้งหมดเนี่ยคือ Soft Power ของประเทศไทย ก็ตรงนี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเป็นนโยบายหลักเลยเนาะ
อืม
ที่แบบรัฐบาลเขาส่งเสริม Soft Power แล้วก็มีหลายด้านใช่ไหมฮะท่านผู้ชมฮะเกี่ยวกับแผนงานเรื่อง
ค่ะ
Soft Power นะซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยล่าสุดนี่เขาเปิดประชุมรับฟังความเห็นเกี่ยวกับร่างขับเคลื่อน Soft Power ด้วยมิติทางวัฒนธรรมใช่ไหม Soft Power ทางวัฒนธรรมนี่ก็สำคัญนะเอาไปพัฒนาเศรษฐกิจสังคมไทยหลายภาคส่วนเลยนะฮะที่เขาช่วยกันตรงเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งก็มีผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสมาคมภาคเอกชนนะฮะแล้วก็คณะกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆที่มาร่วมกันด้วยนะครับซึ่งคุณยุพานะฮะ ทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยท่านก็บอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมเองนะครับก็เป็นหน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อน Soft Power ของประเทศซึ่งก็ได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลมานะครับได้ตระหนักถึงศักยภาพและโอกาสของประเทศไทยใช้ทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยแหละฮะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจบนฐานวัฒนธรรมเขาก็เลยทำเป็นโครงการทำแผนขับเคลื่อน Soft Power ด้วยมิติทางวัฒนธรรมนะเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ใช้ในช่วงปี 66 ถึง 70 นะครับ
อืม ค่ะ
ร่วมกับสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศาสตร์ศิลป์ของจุฬานะครับ
ค่ะ
โดยจัดการประชุมรับฟังข้อคิดเห็นที่มีประโยชน์ต่อร่างแผนขับเคลื่อน Soft Power ด้วยมิติทางวัฒนธรรมเมื่อวันที่ 19 มกราคมหรือว่าเมื่อวานนะฮะที่ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมดิเออร์เมอรัลนะฮะเป็นการระดมความคิดเห็นของผู้ร่วมประชุมจากคณะอนุกรรมการพัฒนา Soft Power ที่มีอยู่ทั้งหมด 11 สาขา มีหน่วยงานรัฐเอกชนสมาคมอะไรต่างๆสถาบันการศึกษามาร่วมด้วยนะฮะเอาฟังเสียงจากคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
เป็นแผนแรกของประเทศไทยเลยที่ได้มีการทำวิจัยขึ้นมาเพื่อให้เห็นถึงความต้องการของผู้บริโภคแนวทางการขับเคลื่อนนะคะเศรษฐกิจโดยใช้มิติทางวัฒนธรรมเนี่ยจะมีด้านไหนที่มาเป็นโอกาสที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะยกระดับแล้วก็ขยายผลซึ่งการประชุมระดมความคิดเห็นวันนี้ถือว่าเป็นการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในการที่จะทำให้แผนฉบับนี้เป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็นำไปขับเคลื่อนในเรื่องของ Soft Power ต่อไปในอนาคตนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เน้นย้ำแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะเวทีวันนี้เป็นเวทีที่เราจะรับฟังในทุกมิติไม่ใช่อาจจะเฉพาะด้านวัฒนธรรมอย่างเดียวอาจจะมีด้านอื่นๆด้วยก็ถือว่าอันนี้เราก็จะถือว่าร่วมกันทุกคนทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้แผนฉบับนี้สมบูรณ์แล้วก็เป็นคัมภีร์หรือเป็นนโยบายแนวทางที่เราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันทั้งองค์คาพยพนะคะ การขับเคลื่อน Soft Power เนี่ยไม่ใช่เน้นในเรื่องของมิติใดมิติหนึ่งแต่เรามองว่าทุกๆมิติมีความสำคัญแล้วก็ทุกๆมิติมีศักยภาพในตัวเองแต่เราจะทำอย่างไรที่เราจะดึงศักยภาพนั้นแล้วก็เห็นถึงโอกาสนั้นเพื่อพัฒนาคือก็ไม่หลงทิศทางเราจะได้ไปในแนวทางที่เราผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราก็ผลการวิจัยเนี่ยเราเก็บจาก 7 ภูมิภาค 12 ประเทศด้วยกัน ถือว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่มากที่สุดเท่าที่เราได้เคยทำมานะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางศศินเองเนี่ยได้มีความร่วมมือกับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะให้ได้กรอบแนวทางในการทำงานต่อไปค่ะตอนนี้ร่างแผนเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แล้ววันนี้เป็นการรับฟังความคิดเห็นในชั้นสุดท้ายนะคะเราก็เชิญผู้ประกอบการที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยก็มามีส่วนร่วมแล้วก็รวมถึงคนที่อยู่ในภาคต้องบอกว่าเป็นผู้ใช้บริการนะคะในภาคประชาชนเนี่ยเราก็รับฟังเช่นเดียวกันเราอยากจะรับฟังในทั่วๆทุกๆมิติทุกๆของกลุ่มเราจะได้ทำให้งานวิจัยฉบับนี้สมบูรณ์ที่สุดวันนี้หลังจากที่เรารับฟังความคิดเห็นแล้วเราจะนำไปพัฒนาปรับร่างและเราก็จะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีต่อไปในการที่จะเอาร่างฉบับนี้ในการขับเคลื่อนค่ะ ค่ะก็นโยบายของรัฐบาลเองเนี่ยเราขับเคลื่อน Soft Power ใน 11 ประเด็นด้วยกันนะคะส่วนงานวิจัยเนี่ยเราบางประเด็นเราอาจจะยังไม่ได้ลงลึกแต่ว่าหลายๆประเด็นเรามองว่าหยิบยกด้านที่มีศักยภาพแล้วเราเห็นว่าทำได้โดยทันทีแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเราค่อนข้างจะชัดเจนส่วนด้านอื่นๆในวันนี้ค่ะการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยมันอาจจะมีการต่อยอดงานวิจัยออกไปในด้านอื่นๆที่ยังอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนหรือยังไม่ได้ลงลึกค่ะ
นี่นะฮะหลังจากที่ระดมสมองกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะฮะเขาก็จะนำข้อเสนอที่ได้เนี่ยนะฮะไปพัฒนาต่อยอดให้แผนเนี่ยมีความครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นนะฮะก็จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนา
ค่ะ
Soft Power ด้านมิติทางวัฒนธรรมต่อไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
อืม